สวัสดีครับ ช่างเดช ชาแนล ครับ ได้เวลาเฮ็ดแล้วอยู่ได้กินแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งเมนูเด็ดอิหยังกำลังสิเฮ็ดพี่น้องเบิ่งเด้อครับ ติดตามเบิ่งเด้อ อ่าผัดพริกเผ็ดหยัง
นี่ค่ะ น้ำเปล่ามาแล้วค่ะ เออออกกล่องเดี๋ยวได้ออกแน่นอน ไม่ไม่ต้องคูณในหน้านั่นก็ฝ่ายเอ้ย อยู่ในถังนั่นแหละ อ่าได้
โอ้เบิ่งครับพี่น้องว่าสิเฮ็ดหยังกินน้อนี่น้อผัดพริกผัดพริกผัดพริกแกงแล้ว
รสดี
รสดีลงแล้ว ฉุนแล้วตอนนี้ฉุนแล้ว
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแสบหลายโบราณว่ะ พูดนะคะ
โอ้นั่น
ไม่นี่เราว่า
เป็นไงบ้าน
น้ำตาลไม่ใช่ น้ำตาล
นั่น เป็นไง ของแท้ ผมบ้า
พริกที่ฝ่ายว่าคนเทสองฝ่าย พริกคนยังสดแน่นอนขนาด
อ่ากลับมาแล้ว
บอบอเดี๋ยวสิล้างมันหาหันลงเลยว่าเป็นหยัง
นี่ครับผม
ลวก
ผัดปลาไหลพี่น้อง
ลวก ลวกมาแล้วลวกมาแล้ว
ที่ไหนได้ผัดปลาไหลพี่น้องเอ้ยอาหารแซ่บ นานๆได้กิน ตรวจจัด
ทำยังไงย่าปากด้วยนะลูกทำอย่างนี้ใช่ไหม เอาลงให้เราไว้ ให้เราไว้ให้เราขันใส่กัน นี่มันเด็กกัน
มาบานพี่น้องใส่ผักลงไป เรียบร้อยบานพี่น้อง โอ้ยหอมห่วยๆเลยว่ะ ใบกะเพรา อยู่บ้านมื้อนั้นนะเนาะ
อืม
มันคือใส่น้อยแต่ใบกะเพราก็ได้
เบิดแค่นี้เลย บ่หน่อยเด้นี่
อืมสุดยอดแล้ว
ปีแก๊สมันแล้วแล้ว แล้วหาหน่อยก่อนบัดเดี๋ยวหามันต้องไปขึ้นก่อน นี่มีน้ำออกบ่
อ่ะ รอเมนูต่อไป
มันหอยแม่งสุย เป็นยินแน่แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
จาก
หา
ผัดปลาไหล
เดี๋ยวหากระป๋องมาใส่อ่างแล้วพี่เจนี่ยายสุยหากระป๋องให้
ไปแล้วแล้วพี่น้อง มา
เดี๋ยวห้องคนใส่ข้างหมอเฮาอยู่กระป๋องคนเนี้ย
ก้อยหอยเชอรี่นะพี่น้องมื้อนี้ข้าวแลงแซ่บๆครับ กำลังกินลวกต้มมันครับให้มันสุกๆ
น่าจะซื้อมาได้ใส่ยังผู้ชมดีแถวะ
ผัดปลาไหลก็แซ่บแซ่บพี่น้องผัดปลาไหล
รถกูไปเลือกเอาสิเอาว่า
จะผู้หัวชม
นี่ดิ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเหลือแต่กระเบื้องแต่น้ำกินนะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้เขาลวกหอยอยู่ครับลวกแล้วก็จะก้อยนะพี่น้อง ลวกสุกๆแล้วก็จะก้อย โอ
จะไปคั่น้โซดาออก
ปั่นไปแล้ว เอาเดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
มีสองคม
มีแก้มแดงน่ะ
อืม
ไปไปแดกอยู่อ่ะ
ไป
อยู่ใส่เนาะ
อยู่ได้ก็เสียโดดนะ
ไหนละมุน
อะไร
บ่พอ
พี่พี่พี่ยกไปเลยเถอะ
สุดยอด ก้อยหัวหัวหอยพี่น้อง
มวยมันสิลากหัวไปขาย
จะเหลือถ้าไม่เห็น มันเหลือจากแนวหรอเนี่ย
เอาไว้อยู่นี่
ใส่
มันเอาเบิด
เงียบเนาะ
เพราะมันบอกกี่เมียนสิไว้
ตำมา
เอาไปเอาเขาข้างในกับข้านย่างไปเอา มันขั้วมันอยู่นี่แล้วเนาะ เวลาจ้างนี่กับข้านได้ยิน
อีกสองขีดสามขีดพอแล้ว
อ่า
ล้างล้างตัว
นาวลงไป
ล้างกาย
นาวลงไปใจบักนาวลงไป
ต้มปลา
ในคนเด้อให้มันเดือดแล้วก็พ่อ ให้มันเดือดพุดๆแล้วก็พ่อ
หัวพริกป่น
โอ้
ตายตายไป ตายตาย ไอ้นี่ถ้าเขาบอกเลยสุดยอดตายตาย
เอาไปมามาไว้เดี๋ยวไว้ดิ
โอ้ยพริกเนี่ยหอม
โอ้ตำหูแล้วมันก็เฮ็ดไปใส่บัด
ไปอีก โอ้
เออมันเท่ใช่ไหม
ในบ้านดู iPad อยู่
เออ
นอนดูอยู่นั่นแหละ
นี่
เรียกอาหาร
หอม เติมจะเติมเติมต้องมักเลย ก้อยหอยมันนั่นก้อย
กินบ่ลงเฮียน
ก้อยสู้กินนะรู้ตัวไหนตลอด
เนี่ย
แซ่บเนาะ ทำกินก็แซ่บแล้ว
ให้บ่เขาใส่บ่มากอีกบ่จะใส่บ่
อืม
ไม่แม่บ่ จังหน่อยบ่
เข้ม ไม่ครับ
จังน้ำละ
เกี่ยวกับเข้มน้อย
ขนาดเขาไม่ได้ใส่อย่างอื่นใส่แค่ปลาแดกสิจะว่า
ทั้งเกลือล้าง
ไม่นะไม่ล้างเกลือ ไม่ได้ล้างเลยน้ำน้ำใส่โซดากันมะนาว
อ่ะ
อืมไม่ได้ใส่เกลือเลย
เดี๋ยวล่างไปกับเจ้าแล้ว ขาวหวาน
พ่อไปพ่อ ไปหากันเลยบ่าเนี่ย
โคเลโคเลโคเล ยอด
ซิม
ที่ไม่พี่น้อง มันหันมันหยัด
มันเหมือนละเริ่มเหมือนละ
ที่ไม่ได้นี่ ก็ แซ่บ
เปิดปะ
พอแล้ว
ครับพ่อ
แซ่บแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก้อยหอยผัดปลาไหลพี่น้อง ก้อยหัวหอยก็ผัดปลาไหล
ถอดหัว พวกมาถอดช่อถอด กูว่ะ
เดี๋ยวแรงไปถ้วยคุณก็ได้แรงไปโต๊ะคุณ
นั่งก็เด้อ
เอาไปเลย นี่
เอาไปแล้วถ้วยนึง
ไปหายไปแล้วบ่ ไปเฮ้า
อืม
ไม่ใช่ใจหัว
ฮะ
ไป
แซ่บแซ่บ
มาหากลาง เออ
ก้อยหอยครับเต็ม เอาไปเขาเนี่ย มามาเย้
ไปเอ็มา
เหมือนเดิม อืมน่ากินหลายอย่างหลายแนว ตำบักหุ่ง
เออแต่ของเยอะอย่างนี้เราต้องขายแล้ว มาเลย
อืม
สายให้นั่นมาแล้วนะ
เอ้ย
สั่งสาย
มาพี่น้อง จัก แต่ว่าโอเป็น ตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ของเก่าของเสียบ
อืม ปลาไหล ผัดปลาไหลก้อยหัวหอย แซ่บๆพี่น้องตูนนะตูนมักๆเลยก้อยหอย บ่ ถ้าบ่เห็นลงมาปนเปลี่ยน
เอาทั้งผุนเขาบ่เอาเข่าเหรอ
ป้าแล้วป้า
อืม
เฮ็ดอยู่
ปลากับปูก็มันเหรอวะ
อ่ะอันนี้ไปเนี่ยเด้อ
อืม
เข่าอัน
สุดยอดเลยเลย มันแห้ง
เฮ้ยก่อนมันก็เป็นราคาแน่เถอะนี่
เทหมอหุงเขาไอ้เทหมอเขาต้มให้แม่ได้เด้อ
อืม
ข้าวมันจะห่างไง เขาเอาเขาเอา
ของเราบ่
อ่ะ แม่กินหรือเปล่า
แม่แม่ถึงจะยังไก่นะ
แม่กินตามหมู
แค่เหลือไม่กินแล้วใช่ไหม
ใครสิกินข้าวต้มบ่เล็กน้อยหนึ่ง
เอาไว้ก่อนเถอะ ไว้ก่อนตรงนั้นมันเก็บอะเอาวางไว้ที่เดิมมันอะ
เผ็ด
ว่ามันล้างล้างไม่ได้
เฮ็ดอยู่ได้ป่ะแต่ว่าก็
นี่ไหม
จำจุๆเอา
ยกของ
เอาเข้าอืมอืมจกใส่ฝา
ที่ใครอ่ะ
บ่มี
ไอ้เจ๊ ไม่ใช่เหรอสมบัติ
จัก
พ่อพ่อมาปั่นเดียว ไม่หยัง
ที่แบบปูที่ปู
ซื้อมาดองอีกเหรอ
เดี๋ยวขายถึงดิตัวละสองบาท
มันเก้าเลยนะ ลองก็มือขึ้นดิ
แบบ
ลองไปอ่ะเราเท่
แม่กันมาคนเหนียว
ยี่อ้วนบอกจ้าแล้วว่าเขาว่ามันเข้มเราเขาก็เลยเทถิ่ม
มันแห้ง
เขาใส่น้ำปลา
เขาต้มคือดอง
แล้วกระปูหน้านี้มันก็มันแต่มันหน้าเกี่ยวข้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ดองปูม้าขายนั่นเขาว่าใช้ได้น้ำปลาคือทำไมกินมันก็เข้มแน่เลยนะ มันเข้มอย่างเดียว
สุดยอดเลย
บอก
ไปมาหาไทยเจริญสิ
ไม่ไปห่อนี่ไปได้เดี๋ยวตัวละสองบาท
อีหยัง
กระปูมั้ง
ว่าสิเมื่ออยู่มาปีใหม่นี่แม่สิเอามาฝาก
มันเป็นกับปูน้ำดองสวนมาบอก
วัดเอา
จะเป็นนอก
วัดเอา
ปูบ้านนอกเลยนี่
เยอะเอะตาเอ๋เอามาดิ
ปูหน้าอย่างนี้
มันก็สิอยู่น้ำน้ำก็ก็เค็ม
ไอเบอร์เพิ่นไว้บอกว่าพี่พี่เอ๋ ถ้ามีปูอะโทรหา
ไก่ย่างมาเลยนะ
หา
จะเป็น
เขาเลย
นี่ต้มปลาป่ะ
มัน
มัน
มันนั่นที่มันให้ละเป็น ห้องบ่มักเข้มไง
มันยังไง
มันอะมันแซ่บอะ
อะไรรู้แล้วมันหรือปู
ใส่ปูอยู่ใส่ปูเบิดล่ะมาใส่หน่อยบ่
นี่ยังเนี่ยห้อยเลย
บ่หัวใส่จักตัว
อ่าบ่มีล่ะ
บ่หัวนี่
บ่มีล่ะเอาว่าไปแกะมาไหม
ไปแกะมาไม่กันเลยตัวโตปู
นี่หุ่นมั้ง อืม
นี่สีให้กับเขาไว้ถ่าดิ ไปไปหยังไว้ไปหยังกิน
อืม
ที่ได้น่ะ
สีตูไอ้หน้า
ได้หยังกิน
ลาบหมูอ่ะ
ต้มตำเนื้อ
ต้มยำเนื้อ
ส้มตำ
ส้มตำเนื้อ
จักเนื้อจักหมูจักหยัง
เขาเหลือมาจากม่วงเลย
หันเนี่ย หาโมงกลัว
เพราะตอนเย็นมันตอนเย็นไม่ได้ทำงานมัน ตอนบ่ายไม่ได้ทำเนี่ยมันร้อน
ไปนั่งอยู่ไหน
นั่งน้ำหม
แดดมันจะค่อยๆมันจะเป็นกำแพงกั้นไง
ผู้มีหน้าที่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดจังเห็นมั้ง
เขาเจ้า
บอ
ผู้นั่งก็นั่งมั้ง
พระอาทิตย์มันค่อยๆลงไปมันก็ค่อย ที่มันค่อยล่มกันลงมา
น่าสิจ้างอะ ขอแห้งขอแห้ง
แม่นบ่
บ่ได้ดอก
เนาะ
ได้ได้ของแห้ง
อุ้ยแต่ว่าขอแห้งเขาตรงต่อเวลาไปทุกคนเลย บ่หัว
ขอแรง
เลี้ยงเขาเขาพอ
งานหนักพร้อมเด้เนาะ
อืม
คอยกัน
ด้วยใจด้วยใจแล้วไม่ได้คิดอะไรมากมายเจอคนกินอยู่ด้วยกัน เออแหละ
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณครับ
ไป ผัดปลาไหลแม่มากินเนี่ย ใบกะเพราบ่จวดคืออยู่บ้านปะ
บะบูนกินแซ่บหรือยัง ไม่ใช่ พริกเก่า
อ๋อ อืม
<laughs> เมื่อกี้ทำอะไรที่ใส่มันมันบอกตอนหัวเราะใหญ่เลย
อืม
<laughs> จำได้ดีไง
แล้วก็ให้กว่าอีผัวนี่นะ
ผัวมันอยู่แล้วมัน
ห่วย
กันเด้
ความเอาคือว่าผิดแต่ถ้าเว้าหยังขึ้นคือผิดเบิด
ผัวเขาอยู่
เออแต่ก็อยากรู้คือกันดอก
ใจยศ ใจยศเขาหัวจะตั้ง
อ๋อเมื่อไรก็ให้ผัวนี่เดินมานี่เนี่ยใครพูด
อ่า
ผัวเขาสิได้ยิน ไม่ให้ไม่คืน
มี
อ่ะ
มี
จะขึ้นไปแล้วบ่
แม่น
พี่ปลาไม่กินเนี่ย
ว่าคือที่แรกว่าถือลงมาอาบแต่ล่างให้ภูเขาบักโดนเกิบ เอาไปเลยขึ้นไปอาบข้างบนนิดนึง มันก็เต็มสามทางแล้ว
แสดงว่าเขาเปิดไป อย่าเท่
อืม น่าไปทางนี้พี่เนาะ
เอ้ยพี่ลงมาสามเจ้า ว่านเจ้า
เอาพี่น้อง เขาก็กินอิ่มนะครับ ขอแรงกันเลยคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำเด้อพี่น้อง ช่างเดช ชาแนล ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ